สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับช่องวัยรุ่นหนีเที่ยว ช่วงวัยรุ่นเรื่องเยอะนะครับ วันนี้เราจะไปใส่กล่อง ท้ายนะฮะ ก็จะดูครับว่าเราจะเปลี่ยนเป็น 55 ลิตร หรือ 65 ลิตรนะครับ เพื่อความเหมาะสมในการเดินทางนะฮะ ตอนนี้เราก็มีพิกัดแล้วนะครับ เขาก็ให้ พิกัดมาว่าอยู่แถวไหนนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ว่าเราจะไปซื้อกล่องยี่ห้ออะไร และขนาดกี่ลิตรนะฮะ ราคาเท่าไหร่
จากที่เราไปเที่ยวทริป 5 วัน 4 คืนกันนะครับ ประสบปัญหาเรื่องใหญ่ๆ ก็คือเรื่องสัมภาระนะฮะ ตอนนี้ผมก็ปรึกษากับแฟนนะครับ ก็ของงบประมาณครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นปี๊บครับ 55 หรือ 65 ลิตรครับ เพราะว่า 45 ลิตรที่ผมใช้ของเดิมนะครับของ XADV เขาจะมีกระเป๋าข้างครับ มันก็เลยพอในการแบกสัมภาระนะฮะ แต่ Forza เนี่ยไม่มี เราก็จำเป็นครับจะต้องเปลี่ยนปี๊บให้ใบใหญ่กว่าเดิมนะครับ ก่อนหน้านี้ครับเราก็ติดต่อกับน้องเขาแล้วนะฮะว่าจะเข้ามาเปลี่ยนนะครับช่วงเที่ยงๆแต่วันเนี้ยผมติดธุระก่อนนะฮะก็เลยไปเป็นช่วงบ่ายเขาบอกน้องครับว่าขอถ่ายทำเรื่องการเปลี่ยนปี๊บนะครับและน้องเขาก็บอกว่าจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่องเรานะฮะยังไงเพื่อนๆติดตามชมด้วยครับว่าโปรโมชั่นนะครับเร้าใจขนาดไหนนะฮะ ก่อนตัดสินใจมาติดยี่ห้อนี้นะครับผมก็ดูมาหลายยี่ห้อนะฮะด้วยเรื่องราคาครับค่อนข้างถูกนะฮะแล้วก็มีรับประกันหลังการขายอะไหล่ครบทุกชิ้นด้วยนะฮะ ผมก็เลยตัดสินใจครับเอายี่ห้อนี้แหละครับ
ที่มาติด BM มอเตอร์หรือเปล่า BM มอเตอร์บ้านเลขที่159เร็วเร็วเร็ว ไม่มีแล้ว
แลกบัตรใช่ไหมฮะ
ได้บัตรได้บัตร9นะ บ้านเลขที่159ซอย5/4ที่แยกที่2อยู่ขวามือ
ฮะ 5/4
ซอย5/4 บ้านเลขที่159
ครับผม
BM มอเตอร์
ครับขอบคุณครับ แปลว่าเขา รู้จักมีรถมาเยอะแน่เลยเขาจึงเห็นปุ๊บจึงถามก่อนเลยว่า มาที่ BM Motor หรือเปล่า 5/4สวัสดีครับ เราก็มาถึงแล้วนะฮะ ร้าน BM Motor นะครับ ตอนนี้น้องเขามาแล้วฮะ 65 ลิตร สีดำล้วนนะฮะ อันนี้เดี๋ยวมีติดตั้งให้ด้วยเลยใช่ปะฮะ ครับ อ๋อเดี๋ยวนี้เป็นผ้าบุสีน้ำตาลแล้วใช่ปะฮะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นรุ่นใหม่ทั้งหมดก็คือจะเป็น แหละ
ก็ดีสวยดี
ที่แล้วก็ถาดค่ะ
ครับ
เราจะเอาถาดออกก็คือกดเดือยตรงนี้นะคะ
ครับผม
ข้างบนข้างล่างเหมือนกันก็คือกดเดือยแล้วก็เอาตัวเกี่ยวเก็บ
ครับผม
ก็สไลด์เอาถาดออกมา
อือฮึ โอเค
ค่ะแล้วก็เอาไปติดที่แหลก
ครับ กล่องเก่าผม ไม่ได้มีเวลาแกะเลยต้องรบกวนน้องหน่อย เก่งเนาะทำได้ด้วย น้องเขาก็ถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ แน่สวยด้วยนะ <laughs> อุตส่าห์บอกแล้วนะเมื่อวาน <laughs> ตอนที่พี่ใส่อ่ะพี่ไม่มีน้ำยากันคายพี่ใช้น้ำยาทาเล็บ
อ๋อ
แต่มันก็คงไม่เหมือนกับน้ำยากันคายเนาะ
อืมค่ะอันนั้นเวลาทาเล็บหนูก็ไม่รู้ว่ามัน จะช่วยให้หนืดขึ้นหรือว่าแค่เคลือบไว้เฉยๆอ๋อ
เห็น เห็นเขาบอกว่ามันใช้ได้เหมือนกันไงเราก็เลยทา ส่วนใหญ่ฟอร์ซ่าเขาติดกี่ลิตรอะครับ
55 65เนี่ยแหละค่ะ
อืม
ถ้าไปเที่ยวไปอะไรก็จะประมาณ65จะเป็นส่วนใหญ่ มา turn กันใหม่บ้างอะไรเงี้ยค่ะเอา 55ไปแล้วไม่พอ
อือฮึ อืม อันนี้น็อตสแตนเลสเลยใช่ป่ะฮะ
ใช่ค่ะเป็นรถไฟฟ้า
อืม
ก็ถ้าใครมาจากช่องพี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ส่วนลด 5% นะ
โอเค ขอบคุณมากครับ ผมก็จะมาอธิบายถึงโปรโมชั่นนะครับ โปรหนึ่งนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกรุ่นไหนนะฮะ กี่ลิตรนะฮะ ก็ลดจากเดิมอีก 5% ครับ ก็จะเหลือราคาประมาณเท่านี้นะฮะ ที่ผมใส่มาให้แล้ว ส่วนโปรที่2นะครับ เพื่อนๆจะเลือกรุ่นไหนนะครับ ก็ลดไปเลยครับ 10 แล้วก็บวกอีก 5% ครับ จะเป็น 15% ฮะ ก็จะเหลือโดยประมาณราคาเท่านี้นะครับ ที่ผมใส่มา น่าสนใจมากครับ โปรโมชั่นเขา เก่งอย่างกับผู้ชายติดว่องไวมาก
กล่องนะคะ
ครับ
วิธีการใส่กล่องค่ะ ด้านล่างมันจะมีช่องอยู่4ช่องแบบนี้ค่ะ
ครับ
วางให้ตรงกับหมุด4ตัวตรงนี้นะคะ
ครับ
เสร็จแล้วเราสไลด์ไปทางด้านหน้ารถนะคะให้ลงทั้งหมด4ตัว
ครับ
ปึ๊บ เสร็จแล้วค่ะ ดันเขาเข้าไปได้อีกนิดนึง
ครับ
แล้วมากดเดือยตัวนี้นะคะ
ครับ
ตัวเกี่ยวนี้ลงมาเกี่ยวกับตัวเกี่ยว
อือฮึ เกี่ยวกับตัวข้างล่าง
ด้านล่างใช่ค่ะ ก็ดันขึ้นให้สุด
อือฮึ
เสร็จแล้วยังไม่จบค่ะ ต้องล็อกกุญแจทุกครั้งนะคะ กุญแจที่ให้จะมีให้2ดอก แนะนำว่าให้เก็บแยกกันเสมอนะคะ เพราะว่าถ้าหายหมดพี่ก็ต้องมาหาหนู
ครับ ครับ
<laughs> เสร็จแล้วล็อกค่ะ ล็อกเสร็จแล้วมันจะกดไม่ลง
กดไม่ได้
แบบนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ
อืม โอเค ถ้าพี่ไม่เอาไอ้พวก ที่พิงมันจะเหลือเท่าไหร่นะฮะ
ถ้าตัวนี้นะคะ 65 ลิตรปกติพร้อมเบาะพิงสายรัดจะอยู่ 6,500 แต่ถ้าไม่เอาเบาะพิงสายรัดจะอยู่ที่ 5,850
อือฮึ โอเค
สายรัดค่ะ สายรัดอันนี้เบาะพิงนะคะ เบาะพิงจะเป็นกาว 3M สามารถแปะเองได้เลย
ครับ
แล้วก็สายรัดที่ให้แบบนี้นะคะ จะเป็นตีนตุ๊กแกรัด4มุมค่ะ วิธีการใช้ก็คือกางออกให้เป็นสายยาวนะคะ
ครับ
แบบนี้แล้วก็เอาส่วนปลายอะค่ะ สอดไปที่ ตัว
หูมัน
ใช่ค่ะ ตัวหูนี้ สอดทบแรกก่อน 1ทบ ปึ๊บ แล้วก็ติดอีก 1ทบค่ะ
อือฮึ
ตัวสายปรับสั้นยาวเหมือนกระเป๋าเป้ได้เลยนะคะ
โอ้
สายยาวก็คือเอามาสอดกับช่องนี้ได้ค่ะ
ครับ
หิ้วได้รัดของเทิร์นของด้านบนได้แบบนี้เลย
ครับ ผมถามหน่อยเบาะพิงเนี่ยถ้าขายแยกต่างหากนี่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ 600ค่ะ
600ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ600 บาทค่ะสายรัด500 บาท
อืมอันนี้เบาะพิงเนี่ยมันติดได้เกือบทุกรุ่นไหม
ได้ทุกรุ่นค่ะกับกล่องได้หมดเลยขอแค่มีมุมตรงนี้เหมือนกัน
อือฮึ
ค่ะจะต่างกันที่ตรงมุมนี้ถ้าตรงมุมนี้ค่ะติดได้
โอเค ครับ
มากับโรงงาน
ครับ
กับอยากติดให้สบายขึ้นอันนี้ลูกค้าแนะนำหนูมานะคะก็คือให้กลับด้าน
อือฮึ
มันก็จะ slope หน่อยนึงไม่ทิ่มหลังมาก
อือฮึ
ค่ะ
เอาที่แบบสบายอะครับ
โอเคได้
ครับผม
เดี๋ยวข้างนี้ เดี๋ยวจะเช็คกันนะคะ ติดเลยแกะออกมาเป็นกาวสองหน้าแบบนี้นะคะ
ครับ
แล้วกะให้ตรงค่ะ ไม่ตรง โอเค
อืม ตรงนะ
นี่ค่ะข้างล่างก็แปะข้างล่าง
สวยงาม
ดี
ต้องให้น้องแปะเพราะพี่ตาเอียงแปะทีไรเอียงทุกที
แค่นี้ก็เอียง
เหรอ
นี่ก็เอียงเลยเอียงยับเลย อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะติดกล่อง BM Motor Size 65 ลิตรกับ Forza 350 ตัวใหม่ของพี่เขานะคะสวยมากเลยแล้วก็ตัวนี้ค่ะมีรับประกัน 3 ปีนะคะใช้งานไปมีปัญหาตรงไหนทักมาทางเพจได้เลยโดยตรงนะคะขอแค่เป็นกล่อง BM Motor
ครับอะไรมีทุกชิ้น
อะไหล่มีทุกชิ้นค่ะหมดเลย
อืม มีหมดเลยนะหมุดเหมิดนี่มี
มีค่ะรีเบทมีหมดค่ะแต่น้อยค่ะ
ถ้าสมมุติว่ามันหลุด อะไรก็มาซ่อมที่นี่ได้เลย
ใช่ค่ะถ้ามีอะไรก็มาทักมาหาได้เลยค่ะ
อืมฮึ ส่วนมาก ไอ้พวกเนี้ยไม่หมายความว่าอะไหล่มันไม่ค่อยมีอันนี้มีด้วยใช่ไหมอ๋อมีด้วย
มี ค่ะมีให้ค่ะแต่ยังไม่เคยมีปัญหาเลยตัวนี้
โอเค ว่ามันจะแตก
ใช่ค่ะแล้วก็จริงๆอ่ะส่วนใหญ่ช่วงนี้ที่เจอปัญหาคือลูกค้าทำกุญแจหาย
อือฮึ
หลักๆก็คือกุญแจหายหายหมดเลยทีนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดนึงดูเป็นเคสเคสไปค่ะคือหนูก็ไม่ได้อยากคิดตังค์ลูกค้าหรอกแบบแต่บางทีแบบเอาไปอาทิตย์หนึ่งแล้วหายหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบนะก็ต้องมาหาหนูนะคะเพื่อที่จะทำเบ้ากุญแจใหม่
ครับ ครับ
ค่ะก็ดูเป็นเคสเคสไปค่ะแต่คือก็ดูแลหมดทุกเคสอยู่แล้วค่ะยินดีให้บริการ
ได้ครับ ครับขอบคุณมากครับน้อง
ค่ะขอบคุณนะคะอย่าลืมนะคะใครดูช่องพี่เขานะคะก็มีส่วนลดเพิ่มให้
ครับ ครับ
5% ทุกโปรเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ รายละเอียดและกติกานะครับให้เพื่อนๆกดติดตามช่องนะครับแล้วก็แคปหน้าจอนะครับของคลิปวิดีโอคลิปนี้นะฮะส่งไปให้ที่เพจน้องเขานะครับเพื่อนๆจะได้ส่วนลดครับ ปี๊บอลูมิเนียมของ BM Motor นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 แบบนะฮะ ก็จะเป็นปี๊บดำครับฝาดำปี๊บอลูมิเนียมฝาอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ปี๊บอลูมิเนียมฝาดำนะฮะ ทั้ง 3 สีก็จะมีขนาดทั้งหมดเลยนะฮะ 45 55 65 นะครับ หลังจากไปติดตั้งนะครับ ผมก็ออกไปทริปอีกทริปหนึ่งนะฮะ ก็คือไปที่ปีล็อกนะครับ วันนั้นก็เจอฝนด้วยนะฮะ ก็จะมาให้เพื่อนๆดูนะครับ จากมุมมองต่างๆนะฮะ ที่เราได้ถ่ายไว้ว่าปี๊บเนี่ย ตอนแรกผมว่าดูใหญ่นะ แต่ไปไปมามาผมว่าโอเคครับ เหมาะกับรถดีครับ ภายในเนี่ยครับจุมากนะฮะ ผมเอา tarp อันใหญ่ไปนะครับ กับเสาทั้งหมด 6 ต้นนะฮะ แล้วก็มีเต็นท์
แต่ tarp เสาอยู่ในนี้หมด อันนี้ 65 ลิตร
ก็จะมาพูดถึงมุมมองในการขับรถนะฮะ กล่องหลังเนี่ยไม่ได้บังกระจกข้างเลยนะฮะ มองไปก็เห็นกล่องโผล่มานิดเดียวเองครับ ขนาดของกล่องเนี่ยก็ไม่ได้เลยจากแฮนด์นะฮะ ก็เลยทำให้ขับซอกแซกได้สะดวกนะฮะ ไม่ได้ติดขัดอะไรนะฮะ สุดท้ายนี้ครับขอขอบคุณร้าน BM Motor นะครับ กับน้องใบหม่อนนะฮะ ที่ให้ส่วนลดดีๆ กับเพื่อนๆนะครับ ของวัยรุ่นหนีเที่ยวได้ไปใช้กันนะฮะ ยังไงเพื่อนๆนะครับ ถ้าอยากจะติดปี๊บนะครับ ก็มาที่ร้านนี้เลยนะครับ ยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ขอบคุณจากใจครับจากวัยรุ่นหนีเที่ยว